ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม พศ สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็ง สาม คู่เช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับ จะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านทีมบัสคาโทโพล่าพบบาก้าในเวลาตีหนึ่งตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างบัตคาโพเคล่านะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้อีกสองนะครับ นัดล่าสุดก็ชนะลานิกีบริสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ที่บ้านตัวเองมาด้วยนะฮะส่วนด้านทีมเยือนอย่างบาก้านะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควร ถือว่าทำได้ดีเลย ชนะ สาม แพ้ หนึ่ง และเสมอหนึ่งนะครับ นัดล่าสุดก็พ่ายแพ้กับฟามาริคาบริสกอร์สองต่อหนึ่งนะน่าเสียดายจริงๆนะถ้าก็ทำมาได้อย่างแบบทำได้ดีมาอย่างต่อเนื่องนะสำหรับที่ผ่านมานะแต่ว่ามีพลาดไปนัดล่าสุดเท่านั้นเองนะฮะสถิติที่เคยเจอกันนะฮะก็จะเจอกันเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะก็เป็นทางด้านบาก้านะที่ชนะไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์นะครับวันนี้ผมก็ชอบไปทางทีมเยือนอย่างบาก้านะผมคิดว่าบาก้ามีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดให้บาก้าต่อครึ่งลูกถึงหนึ่งลูกเลยนะฮะวันนี้คิดว่าบาก้านะครับจะยิงไปด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับบาก้าชนะ สองศูนย์ แน่นอนคู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านทีมดินาโมซาเกร็บพบ เอ อี เค เอเธนในเวลาตีหนึ่งตรงของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างดินาโมซาเกร็บนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ สาม แพ้ หนึ่ง และเสมอหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับ เอส เอ็น เค กอริกานะครับก็เสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ต่อศูนย์เนาะส่วนด้านทีมเยือนอย่าง เอ อี เค เอเธนนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเลยชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดก็ชนะแทรบซอนสปอร์ไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งนะก็ดูเดือดนะสำหรับทีม เอ อี เค นะครับเอเธนนะฮะก็ทำได้ดีอย่างต่อเนื่องเนาะสถิติเขานี่ก็ประมาณ สิบ นัดนี่แพ้ไม่ใช่นัดเดียวเองเท่านั้นนะฮะวันนี้นะผมก็ชอบไปทางเจ้าบ้านอย่างดินาโมซาเกร็บนะผมคิดว่าดินาโมซาเกร็บนี่มีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้เปิดมาให้ดินาโมซาเกร็บต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่าดินาโมซาเกร็บนะครับจะยิงไปด้วยสกอร์ที่คาดได้สกอร์ที่คาดนะครับดินาโมซาเกร็บชนะ สองหนึ่ง แน่นอนคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางด้านทีมเซอร์เวสพบกาดโกเลนเจอร์ในเวลาตีหนึ่งสามสิบนาทีของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างเซอร์เวสนะครับผลงานที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีเลยนะฮะก็เสมอไปสี่นัดและแพ้หนึ่งนัดนัดล่าสุดก็เสมอกับเซนกันเลมด้วยสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งที่บ้านตัวเองมาด้วยนะส่วนด้านทีมเยือนอย่างกาดโกเลนเจอร์นะผลงานที่ผ่านมาก็ทำได้ดีพอสมควรชนะสองแพ้สองและเสมออีกหนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็ชนะลิฟวิงตันด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์นะครับอ่าก็ทำได้ดีนะถือว่ายิงไปด้วยสกอร์ที่มากพอสมควรเลยนะทุกคนก็สิบต่อศูนย์เลยนะสถิติที่เคยพบกันของทั้งสองทีมนะก็จะเจอกันหนึ่งนัดเท่านั้นนะฮะและเป็นทางด้านกาดโกเลนเจอร์นะที่ชนะเซอร์เวลด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งที่บ้านกาดโกเลนเจอร์มาด้วยนะวันนี้นะผมก็คิดว่ากาดโกเลนเจอร์มีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะวันนี้เปิดมาให้กาดโกเลนเจอร์ต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่ากาดโกเลนเจอร์นะครับจะยิงไปด้วยสกอร์ที่คาดไปได้สกอร์ที่คาดนะครับกาดโกเลนเจอร์ชนะ สองหนึ่ง แน่นอน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จิกโก๋บอลนะครับ วันนี้จิกโก๋บอลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ